วันนี้จะมานำเสนอการดัดท่อ emt ด้วยหัว bender ยี่ห้อ เค ซี อี นะครับ วิธีการก็คือเริ่มต้นก็คือเรา สมมติว่าเราต้องการ ดัดท่อที่สองเมตร เราก็วัดไปเลยครับสองเมตร ขีดที่สองเมตรครับที่เราต้องการ ไม่ต้องทดไปทดมานะครับ แล้วที่หัว bender จะมีลูกศรให้เราเห็นอยู่ ลูกศรตัวนี้ครับให้เอาไว้ตรงที่ดินสอที่เราขีดเมื่อกี้เลยคือตรงสองเมตร แบบนี้ เอาให้หัวลูกศรตรงกับขีดเลยครับ เวลาดัด ให้เราเอาด้านด้านที่เราจะเอาให้ลงอยู่ข้างล่างด้านที่เราไม่เอาให้งัดขึ้นนะครับ วิธีการดัดก็คือเหยียบ เหยียบให้แน่นนะครับให้แนบให้แนบพื้นไว้อย่าให้ท่อลอยนะครับแล้วก็งัดเลย อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาวัดกันดูนะครับว่ามันได้สองเมตรจริงหรือเปล่า ลุกขึ้น มาวัดดูกันว่าจะได้สองเมตรจริงหรือเปล่า สองเมตร เป๊ะ ตามนั้นเลยครับ